วีระคาร์เซอร์วิสครับ Toyota Harrier นะครับ เกียร์อาการเกียร์หอนเกียร์ดังนะอ่ะเดี๋ยวมาดู นะ สายพาน CVT ลูกปืน CVT นะครับ หอน ครับหอนดังหมดแล้วนะครับ ยิ่งวิ่งเร็วๆนี่หอนเป็นมอเตอร์ไซค์เลยนะขับไปนึกว่ามอเตอร์ไซค์มาวิ่งอยู่ข้างๆนึกว่ามอเตอร์ไซค์วิ่งตามตลอดเวลานะครับ พอช้าๆใกล้จะหยุดก็ เสียงก็จะช้าลงนะกัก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 นะครับ ทางลูกปืน CVT นะครับและสายพาน CVT นะครับยืดหมดแล้วนะครับ ฟันสายพานเนี่ยนะ เวลามีแรงดึงนะฟัน CVT ฮะก็จะวิ่งกระทบกันกัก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 นะ แรงดึงนะแรงดึงของรถนะ ดึงเพื่อให้ล้อหมุนนะครับสายพานนี้ก็จะห่าง ยืด แล้ววิ่งกระทบกันนะดังกึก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 นะกัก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  วิ่งเร็วๆก็หอนเป็นแมงวีนะเป็นมอเตอร์ไซค์เลย Toyota Harrier ครับ วีระคาร์เซอร์วิส Toyota Harrier นะ วันนี้เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีนะครับซ่อมอาการ เกียร์หอนเกียร์ดังนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสโทรศัพท์ 0809314252 ครับ สนใจซ่อมเกียร์นะครับ Toyota Harrier นะครับ เกียร์หอนเกียร์ดังมาได้นะครับโทรศัพท์ สอบถามนะครับแจ้งอาการนัดหมายเข้าซ่อมกันได้นะวีระคาร์เซอร์วิส จัดยาชุดนะฮะยาชุดก็จะมี นะครับ เดี๋ยวให้ดูหน่อย สายพาน CVT นะครับสายพาน CVT เส้นใหญ่ๆเลยนะครับ K114 สายพานเส้นใหญ่นะครับ ใหญ่ก็ยืดนะใครว่าใหญ่ไม่ยืดเห็นไหม ใหญ่ก็ยืดได้นะใหญ่ก็ยืดได้ อันนี้กรองนะกรองเกียร์ อันนี้ลูกปืน CVT นะ4ตลับนะครับ ลูกปืน CVT 4ตลับเลยนะครับเปลี่ยนให้หมดนะ เปลี่ยนให้หมดอย่าเหลือนะครับ นะ ดังเหมือนกันนะครับ แต่นี้ดังชัดเจนกว่านะครับ จัดการให้ครับวีระคาร์เซอร์วิส อะไรมีทุกชิ้นไม่ต้องกลัวนะครับ